ดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแป๋วนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้ครูแป๋วจะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงภาษาไทยกันนะคะ ว่าเราจะต้องอ่านออกเสียงสระกันอย่างไรนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะที่เราจะมาอ่านออกเสียงพร้อมๆกัน เพื่อนๆพร้อมไหมลูก เพื่อนๆในห้องก็พร้อม เด็กๆก็พร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้หนังสือเล่มไหนกันดีเอ่ย
หนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบหัดอ่านภาษาไทยสำหรับชั้นประถมวัยนะคะ เล่มที่สอง หน้าปกจะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ เป็นลูกไก่ ตัวน้อยๆขึ้นมานะคะ ลูกอาเด็กๆเตรียมหนังสือกันแล้วใช่ไหมคะ
เด็กๆเตรียมหนังสือกันพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเตรียมพร้อมแล้วเด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าที่หกนะคะ บทที่สาม วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของการอ่านคำประสมสระอือ เด็กๆเห็นสระอือไหมคะ สระอือนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่า เด็กๆดูที่ครูแป๋วชี้นะคะ สระอือ จะเป็นคล้ายๆกับสระอิ แต่ว่าทำไมคะ มีขีดสองขีดอยู่ข้างบนนะคะ เด็กๆเขียนได้ใช่ไหมคะ ลูกสระอือ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เหมือนสระอิ แต่ว่ามีขีดสองขีดอยู่ข้างบนนะคะ คำคำนี้อ่านออกเสียงว่าสระอือ เด็กๆลองอ่านตามสิคะ สระอือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ สระอือ เก่งมากค่ะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพนี้เป็นภาพมือนะคะ เด็กๆชูมือขึ้นมาค่ะ อ่า เป็นภาพมือนะคะ มือสะกดว่า มอ อือ มือ เด็กๆอ่านตามนะคะ มอ อือ มือ อ่า เด็กๆลองอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ มอ อือ มือ คือมือของเด็กๆนั่นเองนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งคำ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขาทำอะไรอยู่คะลูก อ่า เขาถือไฟฉายอยู่นะคะ เขาถือไฟฉาย คำว่าถือ อ่า มีสระอือใช่ไหมคะ ก็จะเขียนด้วยคำว่า ถอ อือ ถือ นะคะ ถอ อือ ถือ อ่า เด็กๆอ่านออกเสียงค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถอ อือ ถือ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถอ อือ ถือ เก่งค่ะ คำต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นในภาพไหมคะว่าเป็นรูป อะไร ในภาพจะเป็นรูปโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นภาษาที่เป็นทางการ แต่เรามักจะเรียกกันว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่มีสระอือก็คือคำว่ามือถือ ถูกไหมคะลูก อ่า เรามาดูนะคะ เรามาสะกดพร้อมๆกัน มออือ มือ มออือ มือ ทออือ ถือ ทออือ ถือ คำนี้อ่านว่า มือถือ นะคะ มือถือ อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ มือถือ ภาพต่อไปนะคะ มาอ่านพร้อมๆกันเลย หออาหา หออาหา รออือ รือ รออือ รือ หา รือ หา รือ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือดูหนังสือไปที่หน้าที่เจ็ดนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ในวงรีรีนะคะ ในวงรีเนี่ย เขาก็จะมีคำให้เด็กๆอ่านอยู่ทั้งหมด ห้า คำนะคะ เรา เรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม มอ อือ มือ อ่านใหม่ค่ะลูก มอ อือ มือ ทอ อือ ถือ ทอ อือ ถือ รอ อือ รือ รอ อือ รือ สอ อือ สือ สอ อือ สือ ฮอ อือ ฮือ ฮอ อือ ฮือ นะคะ เราก็ได้เรียนคำศัพท์มาห้าคำ มอ อือ มือ ทอ อือ ถือ รอ อือ รือ สอ อือ สือ ฮอ อือ ฮือ ค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ อ่า ตัวนี้อ่านว่า มอ อือ มือ มอ อือ มือ ต่อไปนะคะ มออือมือ ออาอา มืออา อ่านใหม่ค่ะ มออือมือ ออาอา มืออา ค่ะเก่งค่ะอ่ะต่อไปนะคะ ออาอา ออาอา มออี มี มออีมี มออือมือ มออือมือ อันนี้เลขอะไรคะสองนะคะ แล้วก็มออือมือ มออือมือ เด็กๆลองอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ออาอา มออีมี มออือมือ สองมออือมือ อ่านใหม่ค่ะ อามีมือสองมือ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อามีมือสองมือ บรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมาเลยนะคะ ทออือถือ ทออือถือ ต่อไปนะคะ ทออือถือ กออากา ทออือถือ กออากา ถือกา อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก ถือกา ต่อไปนะคะ ตออา ตา ทออือถือ กออากา สองมออือมือ อ่านว่าอะไรคะลูก ตา ถือ กา สอง มือ โอเค เก่งมาก บรรทัดต่อมานะคะ รออือรือ อ่านพร้อมกันค่ะ รออือรือ หออาหา รออือรือ หา รือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หออาหา รออือรือ หา รือ ต่อไปนะคะ ออา อา มออา มา หออาหา รออือรือ ตออา ตา ออาอา มอามา หออาหา รออือรือ ตออาตา เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูนะคะ อามาหารือตา อีกครั้งหนึ่งค่ะ อามาหารือตา ยอดเยี่ยมเลย บรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดต่อมา สออือสือ สออือสือ อ่านออกเสียงอีกครั้งค่ะ สออือสือ ต่อมานะคะ อ่านด้วยค่ะ ตออาตา สออือสือ ตาสือ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตออาตา สออือสือ ตาสือ อ่าลองอ่านอีกทีนึงลูก ตาสือ โอ้ เก่งจังเลยค่ะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ตออาตา สออือสือ ตาสือ มออามา หออาหา รออือรือ มาหารือ ตออาตา สออาสา ตาสา เด็กๆทันไหมคะ ตออาตา สออือสือ ตาสือ มออามา หออาหา รออือรือ มาหารือ ตออาตา สออาสา ตาสา อ่ะตอนนี้เป็นประโยคยาวๆแล้วนะคะ ตาสือ มาหารือ ตาสา อ่านพร้อมกันนะคะ ตาสือ มาหารือ ตาสา ประโยคนี้ยาวครูแป๋วให้อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตาสือ มาหารือ ตาสา บรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดต่อมาเด็กๆเห็นไหมคะ ตัวอะไรลูก ฮอนกฮูก อ่า ฮออือฮือ ฮออือฮือ ออกเสียงอีกครั้งค่ะ ฮออือฮือ ต่อไปค่ะ ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา อ่านใหม่อีกครั้งนะคะ ฮือฮา โอ้ เก่งจังเลยค่ะ อีกที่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  ฮือฮา อ่า ดีมากค่ะ ประโยคต่อมานะคะ ออา อา มอา มา นอา นา อา มา นา เด็กๆอ่านตามนะคะ อา มา นา อีกครั้งค่ะ อา มา นา ยอดเยี่ยมเลย อีกประโยคนึงนะคะ อ อา อา ฮอ อือ ฮือ ฮอ อา หา อา ฮือ ฮา ออกเสียงอีกครั้งค่ะ อา ฮือ ฮา อีกครั้งหนึ่ง อา ฮือ ฮา ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าๆนะคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ดูที่คุณครูชี้นะคะ เด็กๆอ่านตามนะคะลูก อ อา อา ถอ อือ ถือ กอ อา กา อา ถือ กา ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ อา ถือ กา อีกครั้งหนึ่ง อา ถือ กา ต่อไปลูก มอ อา มา หอ อา หา รอ อือ รือ อ่านว่า มา หา รือ อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม มา หา รือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ มา หา รือ ต่อไปนะคะ มอ อา มา ฮอ อือ ฮือ ฮอ อา ฮา อ่านว่า มา ฮือ ฮา อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม มา ฮือ ฮา อีกครั้งหนึ่งนะคะ มา ฮือ ฮา เก่งมาก อ้าว ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งบรรทัด เด็กๆดูนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอ อา ตา สอ อา สา ตา สา ตาสา มออีมี วออาวา จออาจา ดออีดี มีวาจาดี อ่านรวมกันว่า ตาสา มีวาจาดี เด็กๆอ่านเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตา สา มี วา จา ดี ขออีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามที่คุณครูชี้นะลูก ตา สา มี วา จา ดี เก่งมากเลย อ่า ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งประโยคนะคะ ตออา ตา สออือ สือ ตา สือ ตา สือ มออี มี ฟออี ฝี มออือ มือ ดออี ดี มีฝีมือดี ต่อไปเราจะมาอ่านรวมกันเป็นประโยคนะคะ อ่านว่า ตา สือ มีฝีมือดี เด็กๆอ่านเลยค่ะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตา สือ มีฝีมือดี อ่านอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตา สือ มีฝีมือ ดี ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลย อ่านเก่งมากเลย อย่างนี้ครูเป๋าชื่นใจแย่เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาต้องมีของรางวัลให้แล้ว เด็กๆสนใจไหมคะ <laughs> ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูรูปในกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ มีใครเอ่ย คนผู้ชาย คนผู้ชายกำลังทำอะไรคะ ถือกา เห็นไหมลูก แต่คนผู้ชายนี้เขาเป็นใครนะ มาดูสิคะ เขาเป็นใคร อ๋อ เขาเป็น อ อา อา ถอ อือ ถือ กอ อา กา อา ถือกา ครั้งหนึ่งนะคะ อา ถือกา ขอพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ อา ถือกา เก่งมากค่ะ มาดูภาพต่อไปเลยนะคะ ภาพนี้เป็นภาพคุณตาใช่ไหมคะ คุณตากำลังนั่งสานตะกร้าเลย สานตะกร้าเป็นงานฝีมือนะคะ ที่จะต้องใช้ความตั้งใจ ความละเอียด แล้วก็ต้องมีฝีมือด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณตาคนนี้เขาต้องเป็นทำไมคะ อ่ะ เรามาอ่านดูซิเขาเป็น เขาชื่ออะไร และเขาทำอะไรนะคะ เด็กๆอ่านนะคะ ตออาตา สออือสือ ตาสือ มออีมี ฝออีฝี มออือมือ ดออีดี มีฝีมือดี อ่านพร้อมกันนะคะ อ่านเป็นประโยคยาวๆเลย หนึ่ง สอง สาม ตาสือมีฝีมือดี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตาสือมีฝีมือดี ขอเสียงดังๆฟังชัดๆอีกหนึ่งครั้งเลยค่ะ ตาสือมีฝีมือดี โอ้โห เก่งมากนะคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่านหนังสือจบไปแล้วหนึ่งหน้า ด้วย การอ่านประสมคำสระอือนะคะ สระอือ ทวนค่ะ เขียนอย่างไรคะ เขียนเหมือนสระอิ แต่ว่ามีขีดสองขีดอยู่ข้างบนนะคะ มีขีดสองขีดอยู่ข้างบน
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้หัดอ่านออกเสียงสระอือไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะวันนี้ สนุกนะคะ แล้วเด็กๆลองอ่านหนังสือ เล่มอื่นๆดูนะคะ ที่มีสระอือนอกเหนือจากตรงนี้แล้วมีอะไรบ้าง เด็กๆลองหัดประสมสระดูนะคะ จากบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปบ้างแล้ว อย่างเช่น ถ้าเราใช้กอไก่สระอืออ่านว่ากออือกือ อย่างเงี้ยนะคะ ชอช้างสระอืออ่านว่าชออือชือ ตัวอะไรอีกคะลูก ตัวอะไรนะคะ อ๋อ ออ่าง ใช่ไหมลูก ออ่าง ออ่างสระอือ ออืออือ เห็นไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆลองไปอ่านนะคะ อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง อ่านให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังด้วย แล้วเดี๋ยวเปิดเรียนมา ครูแป๋วจะขอฟังเด็กๆอ่านให้ฟัง ดีไหมคะลูก แล้วเรามาเจอกันวันเปิดเทอมนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ เช่นเดิมนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยจากโรงเรียนจันทศิริวิทยาและคุณครูทุกท่านเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพ ดูแลตนเอง และที่สำคัญทำไมคะ ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมแมสนะคะ อย่าลืมสวมแมสด้วย แล้วก็กินร้อน ช้อนกลาง หมั่นล้างมือ เจ็ดขั้นตอนนะคะ สำหรับวันนี้ครูแป๋ว บ๊ายบาย